สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคน มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะตำแครอทค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อค่ะอู้พุ่นนะ มีลูกชิ้น ตีนไก่นำเด้อค่ะพี่น้องตีนไก่ เนี่ยลูกชิ้นนำ ใส่ผักลงไปนำแล้วก็มีหอม นี่ไปใส่กระตุก มาค่ะพี่น้องค่ะเด็กน้อยนอนแล้วเด้อค่ะพี่น้อง รอบดึก วันนี้เหนื่อยๆกันพี่น้องค่ะหากับคงกับข้าวกินง่ายๆกับลูกค่ะพี่น้องแล้วก็ แม่ต่ายก็ลงไปเฮ็ดเวียกไป ห้องซักผ้าไปกับลูกอะค่ะพี่น้องค่ะเด็กน้อยเขาก็เหนื่อยเนาะหลังเลิกเรียนแม่พาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พี่น้องค่ะ นอนแต่เว็นเลย มาค่ะ นอนแต่เว็น <coughs> นอนเวลาปกติของเขาหั่นล่ะค่ะพี่น้องแต่ มื้อนี้วันศุกร์แม่นบ่ล่ะพรุ่งนี้ก็วันเสาร์พรุ่งนี้บ่ได้ไปโรงเรียนแม่นบ่โรงเรียนปิดอืมแต่เขาก็นอนเวลาตามที่ปกติที่เขาต้องนอนแต่เว็นอยู่แล้ว อืม อืมค่ะ มาเด้อค่ะ ตำใส่พริกสด อืม กินแล้วแล้วก็สิไปพับผ้าพี่น้อง <coughs> ปาด <coughs> เผ็ดแซ่บแท้เนาะบัดนี้ เผ็ดสะเดิด เผ็ดสะเดิด ปานสาวส่ำน้อยพี่สะเดิดนำ กินแซ่บๆพี่น้องมาเด้อ อืม ลูกชิ้น อืม กรุบกรุบ <laughs> แซ่บ อืม อืม แซ่บคัก พู้น กระเทียม อืม อืม ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด อืม <coughs> ป๊าด แซ่บคัก อืม แซ่บ อืม โอ้ย มีเหือมีแห้งได้แบบนี้ โอ้ยน้ำตาไหล กินไปน้ำตาไหลแบบนี้อ๋อคักอยู่ แซ่บ อืม อ๋อ อืม ป๊าดก็มาแซ่บแท้ อีกบ่นานก็เข้าอีสเตอร์แล้วเนาะ อืม หมุนเร็วหมุนไปไวอีหลีแต่ละมื้อ แซ่บ อืม บักพริกพี่น้อง อืม เผ็ดได้ใจเลยอะ อืม ได้กินจั่งซี้มีความสุขเด้แม่ต่าย ของมักของชอบ เงียบพี่น้อง ดึกๆเที่ยงคืนน่ะเงียบ เขาบ่บ่ส่งเสียงดังดอก ฝรั่ง แล้วเขาห้ามพร้อมบ่ให้ส่งเสียงดังยามกลางคืน มีกฎเกณฑ์พร้อมล่ะ ต้องเคารพ อืมเอา ต้องเคารพเพื่อนบ้านนำกัน ต้องเคารพมารยาทสังคม อืม ปาดเผ็ด <laughs> เมืองนอกก็มีกฎมีเกณฑ์คือกันค่ะพี่น้องคะอยู่ไสก็มีกฎมีเกณฑ์มีวินอกวินัยคือกันล่ะมันอยู่ที่เอ่อ ตัวตัวเขาเรียกว่าหยังตัว เอ่อเขาเรียกว่าหยังตัวส่วนบุคคล แล้วก็ เอ่อจะปฏิบัติแบบไหน ส่วนมากเขาจะปฏิบัติแบบการเคารพนั่นล่ะค่ะพี่น้อง โอ๊ยเผ็ดเด้อบัดนี้ <laughs> แซ่บหลาย หมดจดแซ่บ หมดจาน จั่งใดจั่งเจอกันใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้กินไปไห้ไปพี่น้อง <laughs> บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะป๊าดปากโปอีกแล้ว ปากเวอร์อีกแล้วบัดนี้ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆเด้อค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ